โอเคครับผมสวีดัสสวัสดีกับทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในการโรเตอร์เกมเมอร์ทีวีนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมา Review เกม bowmasters นะครับผม โอเคครับเป็นเป็นเกมกับ เป็นเกมที่ เอาไว้เหมือนเหมือนเกมบูมบูมแซดนะครับผม คล้ายๆกันเลยครับ แต่อันนี้มันจะ มันจะเจ๋งกว่านะครับ มาดูกัน โอเคครับผม ไปแข่งกันเลยนะครับ มาแข่งกับ วี เอส คอมพิวเตอร์กันนะครับ ผมจะใช้ตัวผู้หญิงนะครับ เขาใช้จอยเป็นอาวุธ โอเค จอยเกม มา ว้า skill ตัวนี้จะไม่เหมือนใครนะครับ ถ้าคุณโยน แล้วคุณแตะ มันจะช็อตครับผม เฮ้ช็อต โอ้บูเซอร์ด้วย นี่ไม่โดน เอาไง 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 ไป อม ไม่น่าเลยครับ ไม่นะอุ้ยกับ headshot ครับผม อืม headshot เป็นไง ช็อต ช็อตเข้าไป ช็อตเข้าไป เป็นไง เอาชิบหาย อุ๊ย มาแบบนี้ก็มีด้วย โอ้ไม่นะ headshot headshot เอา finish it เอาเข้าไป headshot เค โอ เหมือนเกมบูมแซดผสมกับเกม อะไรวะที่มันเป็นเกม Fatality นะครับ โอเค โอเค มาสุ่มกล่อง ตัวใหม่ไหมได้ตังค์ครับผม เซ็งแปะ ไม่ซื้อ โอเค มีการสุ่มฟรี ไป ไป ไปกด ขอให้ได้ตัวละครใหม่เถอะ อือหือ โอ้โห ได้แต่ตังค์ ตังค์ ตังค์นี่ได้เยอะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวดับเพลิง โอเค เจอกับตัวชื่อวาย โอเค เอาไปกิน จะ อืม อุ้ย ระเบิดเพลง มา บุ้ม โห มี dubstep ด้วย โอ้ my god ทำไมมันใช้ยากจัง เออ เต็มเต็ม ไม่ให้ช็อตเอาไง เออ เอา เอาเข้าไป มีสิทธิ์แพ้ได้เนี่ย ตูม ตูม อือหือ ปวดหัวเลย ตอนนี้ผมว่าผมแพ้ครับผม ไป อือหือ ไม่แม่นเลย โอเค ผมตาย เสียตั้งสามร้อย ตัวนี้เล่นยากมาก อือหือ ว้าย อือหือ ทำไมมันไม่โดนสักทีเนาะ เอาเข้าไป ถ้าตายครั้งนี้ไม่ฟื้นแล้ว ฟุบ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  ดูดิ โกงแล้ว ไม่ได้โกงแล้วเพราะเนี่ยโง่เอง เย่ ตายครับผม โดน finish him โดนไหม โดน อู้ หัวขาด ดีใจ ดีใจ โอเค โอเคนะครับ นั่นคือโหมดแรกนะ เอาละ no แตง นี่คือโหมดแรกนะครับ คือโหมดคอมพิว คอมพิวเตอร์นะครับ โหมดที่สอง โหมด bird เราขอใช้เป็นตัว นี้ นี่จะมันมีให้ปลดล็อกหลายตัวมาก ได้แข่งกับ bird หรือนก มาดูกันว่าผมจะได้ฆ่านกกี่คน ฆ่านกกี่ตัว เออ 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 เอาเข้าไป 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 อุ้ยกับ headshot อือหือเล่นก็ยาก โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนมันมีคุณภาพหรือเปล่า ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เวลาก็จะหมดแล้ว หมดจนได้ โอเคครับผมได้เก้าแต้ม สกอร์มากที่สุดคือสิบสอง โอเคนะครับนั่นคือโหมดที่สองมาจะมาโหมดที่สามครับผม คือโหมด Apple Shooting นะครับ ซื้อตัวนี้มาใช้เขาให้ซื้อก็ต้องซื้อวะ Apple ใช่ไหม Apple อุ้ย เออโดน เงาอะ โอ้ยยาก ยากเกินละ โอเค ได้แค่หนึ่งแต้มเองครับผม โหมด Apple มันจะยากหน่อย โอเค โอเคมาดูโหมดต่อไปนะครับ เป็นโหมดแข่งกับเพื่อนนะครับผม ให้น้องผมมาเล่นเป็นตัว เกมเมอร์ โอเค เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนนะครับ โอเค ผมจะเริ่มก่อนนะครับ มันเหมือนบูมเมอแรง ให้ผมเริ่มก่อนนะครับ สมมุติ แล้วน้องผมเล่นครับ โดนไหมโดนไหม อุยจะ น้องผมเล่นเก่งมาก ก็จะ ตายแน่ อือหือ เฮดช็อตเข้าไป ปวดหัวเลย อือ อือโอ้โหล่างเละหมดเลยครับ อืม เป็นไง เป็นไงให้โรเตอร์ อ้าว โดน โดนเฉย เอือ อืม Finish it. Headshot โอ้โห หัวขาด โอเคครับผม สำหรับเกมนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ให้ผมนะครับ กดเลยนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะไป review เกมอื่นหรือว่าจะเล่นเกมอื่นมาดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย